อ้าวนะครับ ตอนนี้นะครับ มาอยู่ตรง น่าจะเรียกว่าต้นหาดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพากลับกล้องแล้วก็ จะดูว่านี่โซนนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารนะครับ ไม่รู้มีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวพากลับกล้องไปดูนะครับ นู่นนะนี่เป็นขาวนะ เอามาทางนี้ นี่เดี๋ยวผมพากลับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คนทยอยมากันเย็นๆนะผมว่าน่าจะเย็นๆเอาละครับ เดี๋ยวพาของกินเยอะครับ นี่มีปลาเผาด้วยไหมโอ้โห เยอะเลยครับ ส้มตำปลาเผาจะขับไปเรื่อยครับละเมียดไปเรื่อยไม่เป็นไร หอยนางรมหมึกย่างซีฟู้ด เดินไม่ไหวฮะไกล ก็เลยจะใช้ รถนะฮะแต่ว่ารถเราก็จะกระเด้งกระดึงเหลือเกินนะ เดี๋ยว ผมว่าคิดว่าเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะกว่านี้ร้านค้าน่าจะเยอะกว่านี้ครับ อันนี้เป็นช่วงวันธรรมดาเนาะมันก็อาจจะแบบ คนน้อยนิดนึงร้านค้าอาจจะน้อยนึงนะครับ ก็มีร้านค้าเยอะตอนนี้ก็ไม่น้อยแล้วครับวันนี้ มีแต่ผมคิดว่าถ้าเสาร์อาทิตย์คนเยอะกว่านี้ มีปลาเผาฮะเยอะเลยปลาเผา มีหมึกย่างมีอะไร เอาแว้นมาแล้วแว้นมาแว้นมา ขอบคุณทุกการติดตามจานแซ่บครับ มันมีไก่ป๊อปยังมีเลยมา ร้านค้าก็แหว่งๆไปหน่อยแต่ว่าก็ไม่น้อยนะ แหว่งไปนี่ก็ไม่น้อยนะ ดินมันเป็นดินทรายด้วยเนี่ย มันอาจจะลื่นดากระแทกพื้นได้นะครับ ผมนี่แหละอาจจะลื่นดากระแทกพื้นได้นะเฮ้ย ไปเลย โอ้ยมีเป็นแพๆเลย อุ้ยนี่ขับมาไกลนี่ หัวจดท้ายนี่ผมว่าต้องมีสัก500 เมตร ถึงไหมวะ300 เมตรอ่ะ300 เมตร500 เมตรดูมันเวอร์ไปหน่อย นะครับ ของกินเพียบ หอมมากเลย มีส้มตำไก่ย่างนี่อันนี้มีคอหมูย่าง ใช่ไหมวะเฮ้ยไก่ย่างคอหมูย่างน่ากินว่ะ เมื่อกี้ผมก็มาตั้งคลิปถ่ายตรงนี้แหละอ้าวเดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับนู่นเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยเมื่อยว่ะ นู่นนะครับ เต็มเลย นะอันนี้ก็มีร้านขายส้มตำอันนี้น่ากินนะครับน่ากินน่ากิน อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อย ขับไปสวนเผื่อ หอมกลิ่นส้มตำทีเดียวเชียว นะครับ บางที่บางคนก็กำลังหาที่หาทางว่าจะไปตั้งหลักตรงไหนแล้วก็มาดู อาหารจะไปซื้อไปนั่งกินกันตรงไหนส่วนใหญ่เขาก็นะฮะ ก็จะมากันเป็น บ้านๆเป็นครอบครัวเป็นอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะจอดรถ แล้วก็นั่งเสื่อ ดูเดี๋ยวพาไปดูจอดบ้างเดี๋ยวภาพมันไม่ค่อยสมดุล นี่ครับ เกียร์ร้านค้า สวยงามครับสวยงามสวยงามเพิ่งเคยมาเหมือนกันเพิ่งเคยมาเหมือนกัน โอ้นนะครับ โอ้ว่าวเพียบเลยมาอยู่บนท้องฟ้า โอ้ ไปลุยซะหน่อย ผมไม่มีเสื่อไม่มีอะไรมาเลย น่าจะมีบริการให้เช่านะคิดว่า น่าจะมีบริการให้เช่า แล้วก็มาชมบรรยากาศครับชมบรรยากาศ มีส้มตำอ่ะมีส้มตำมี ปลาเผานะ มีหอยนางรมมีหอยนางรมโอ้ย ผมจะ ดินมันเป็นดินทรายนะ ขับไปมันอาจจะลื่นดักกระแทกพื้นล้มได้ <laughs> ไป มีเนื้อย่างโคขุนยังมีเลย แต่พื้นที่ดีมากครับลมดีมากลมเย็นมากเลย พอแล้วโอ้โหมีรถสปอร์ตมีรถสปอร์ตรถสวยงามรถโบราณสวยงาม เท่มากเลย อ้าว พาวนมามุมนี้นะครับ โอเค ไปเดี๋ยว ไปหากินอะไรแล้วครับสวยงามอย่างนี้สวยงามอย่างนี้นะครับ ว่างๆใครแวะมาเที่ยวกันครับมาเที่ยวกันอยู่ที่นี่ครับท่างอยครับปากช่องฮะ สวยงามสวยงาม